เมื่อเด็กนักเรียนม.ปลายธรรมดาต้องกลายเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านนินจา แค่คิดผมก็รู้สึกว่ามันเจ๋งแล้ว แต่ถ้าเกิดสุดท้ายหัวหน้าหมู่บ้านแม่งเป็นแบบพระเอกในเรื่องนี้ ผมว่าอย่ามีเลย น่าจะดีกว่า
眠れない夜をいくつか。
ก็เลยต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ก็จะพูดถึง Anime เรื่อง Shinobi no Ittoki กัน แต่ผมขอสารภาพก่อนอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่ผมจะได้ดู Anime เรื่องเนี้ย ผมโคตรอคติกับแม่ง เพราะว่าคอมเมนต์หลายๆคนที่ได้ดู Anime เรื่องนี้ไปแล้ว เขาบอกว่าเนื้อเรื่องแม่งกากบ้าง น่าเบื่อบ้าง พระเอกโง่เกินเยียวยาบ้าง จนผมรู้สึกก็แบบเชี่ย ถ้ากูดูไปเนี่ย กูต้องไม่ชอบมากแน่ๆ ซึ่งในระหว่างดูอ่ะผมก็พยายามลบอคติเหล่านั้นออกไปให้หมด แต่ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหน อคติที่แม่งมีก่อนเริ่มดู มันก็ไม่ยอมหายไปสักที ทำให้การด่าในวิดีโอเนี้ยมันอาจจะเกิดจากอคติส่วนตัวก็เป็นได้ ซึ่งมันจะมีเรื่องอะไรให้ด่าบ้าง ก็เดี๋ยวมาเราฟังของบ่นกัน โดย Anime เรื่องนี้ก็คือ Anime แนว Action มีจำนวนตอนอยู่ที่ สิบสอง ตอน และคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ สี่จุดห้า เต็ม สิบ มากันที่เนื้อเรื่องย่อจะพูดถึงพระเอกของเรา เด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาที่อยู่ดีๆตัวของเขาก็ได้ถูกไล่ล่าโดยนินจาปริศนา ก่อนที่จะได้ทราบความจริงว่าแม่ของตัวเองก็คือหัวหน้าของเหล่านินจาเช่นกัน และพระเอกก็คือคนที่จะสืบทอดหัวหน้าของนินจารุ่นต่อไป แค่นั้นแหละเนื้อเรื่องย่อประมาณนี้ และก่อนที่ผมจะพูดถึงจุดที่ตัวเองขัดใจเนี่ยก็ขอพูดถึงข้อดีมันก่อนก็แล้วกัน นั่นก็คือเรื่องของธีม คือผมรู้สึกว่าการที่เขาใช้ธีมนินจาเป็นพื้นหลัง มันเป็นอะไรที่น่าสนใจอ่ะ และยิ่งเห็นนินจาใช้อุปกรณ์สุดไฮเทคต่างๆนานา มันก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก แต่มันก็มีอยู่แค่นั้นนั่นแหละครับ ข้อดีของมันก็คือความน่าสนใจในส่วนของธีม เพราะว่านอกนั้นแม่งทำออกมาได้โคตรน่าเบื่อและโคตรขัดใจ มาเริ่มที่อย่างแรก พระเอกของเรา เขาบอกไว้ก่อนนะ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ชื่นชอบ Anime แนวพระเอกเทพ แต่ก็ใช่ว่าผมจะดู Anime พระเอกกากไม่ได้ ขอแค่มันกากแบบกำลังพอดี หรือไม่ก็กากแล้วค่อยๆเก่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็จะโอเคเลย แต่สำหรับ Anime เรื่องนี้มันไม่ใช่อะไรอย่างนั้นไง พระเอกของเรามันไม่มีอะไรดีเลย คือถ้าเกิดมันกากตั้งแต่แรกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ Anime มันนำเสนอให้เราเห็นแล้วว่าพระเอกอะมีความสามารถ เช่นอาจารย์เรียกไปตอบคำถาม พระเอกของเรามันก็สามารถตอบได้แบบ easy หรือว่าอยู่ดีๆแม่งมีรถพุ่งเข้ามาชน พระเอกมันก็กระโดดหลบแบบโคตรเท่ อะไรแบบเนี้ย คือเมะมันพยายามนำเสนอให้เราเห็นว่าพระเอกอะมันมีความสามารถนะเว้ย แต่พอเราผ่านตอนที่หนึ่งไปได้ ไอ้ความสามารถทั้งเรื่องของสมอง แล้วก็เรื่องของความคล่องตัว แม่งหายไปหมดเลย บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ก็พระเอกของเรามันเป็นคนธรรมดาไง ที่อยู่ดีๆก็ต้องไปพัวพันกับนินจา มันก็ต้องกลัวโลกคิดอะไรไม่ทัน จนลืมใช้ความสามารถอยู่แล้ว คือใช่ ตอนแรกๆผมโอเคนะ แต่พอดูไปเรื่อยๆเนี่ย แทนที่พระเอกมันจะฝึกฝนมากขึ้น เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น กลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรเลย เหมือนคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ แบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา คือสอนอะไรมาพระเอกของเราทำได้นะเว้ย แต่พอทำเสร็จแล้วอ่ะ ไอการสอนนั้นพระเอกมันก็จะลืมไปเลย จนพัฒนาการของพระเอกมันหยุดอยู่กับที่ ไม่สิ เผลอๆแม่งต่ำยิ่งกว่าเดิมซะอีก อย่างพละกำลังกายที่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีทางเก่งเท่าผู้หญิงในเรื่องนี้ได้ หรือว่าการใช้สมองที่ยิ่งดูไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่าสมองของพระเอกมันโดนผู้สร้างดีดทิ้งไปแล้ว อย่างซีนหนึ่งที่พระเอกจะต้องตัดสินใจระหว่างทางเลือกนี้กับทางเลือกนี้ อันแรกเป็นทางเลือกที่ดี ทางเลือกที่สองเป็นทางเลือกที่แย่ ซึ่งพระเอกถามว่ามันเลือกอะไรเหรอ มันไม่เลือก เลือกไม่ถูก จะเอาอะไรดี ขอเวลาคิดก่อน ไอสัตว์ หรือการวางแผนจัดการกับตัวร้าย พระเอกรู้อยู่แล้วว่าตัวร้ายมันต้องการจะทำอะไร แต่แทนที่มึงจะคิดหาวิธีแก้ทาง แกแม่งแม่งเสือกวางแผนที่ไปเข้าทางตัวร้ายแบบงงๆ อารมณ์เหมือนคุณเข้าห้องสอบ แล้วรู้อยู่แล้วว่าคำตอบข้อนี้มันคือกอไก่ แต่คุณเลือกที่จะไปตอบขอไข่ เพราะอะไรของแม่งก็ไม่รู้ ซึ่งพระเอกในเรื่องแม่งก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับ อีกซีนหนึ่งซีนที่พระเอกยื่นข้อเสนอให้ตัวร้าย โดยข้อเสนอของแม่งที่ยื่นให้เนี่ยก็โคตรโง่แล้วก็โคตรควาย แม่งบอกว่าถ้าจะยกของประจำตระกูลให้ แต่ว่าแกเนี่ยต้องห้ามใช้ทำร้ายผู้คน ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็สารภาพความผิดทุกอย่างซะ ซึ่งการที่แม่งให้ข้อเสนออย่างเงี้ย มันไม่ได้ต่างอะไรกับการที่มึงโยนมีดให้ และอีกฝ่ายเอามีดมาแทงตัวเองอะเป็นข้อเสนอที่โคตรโง่ และใช่ตัวร้ายมันไม่ทำตามหรอกไอสัตว์ทำก็บ้าละ คือบางคนอาจจะบอกว่าที่พระเอกมันยื่นข้อเสนอให้ตัวร้าย เพราะมันคือแผนหลอกเพื่อที่จะทำให้ตัวร้ายมาติดกับ แต่ในมุมมองของผมผมมองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แผนหลอก มันคือแผนที่พระเอกก็แอบคาดหวังให้มันสำเร็จ แต่พอมันพลาดตัวร้ายไม่รับข้อเสนอขึ้นมา พระเอกมันก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้แผนสำรองเหลือคือถ้าเกิดมาถึงปุ๊บมาเริ่มใช้แผนสำรองไปอันแรก ผมจะมองว่าพระเอกมันดูเก่งขึ้นมาทันที แต่มันดันเสือกเลือกที่จะใช้แผนการโง่ๆเป็นอันดับแรกซะงั้น ทำให้ยิ่งผมดูไปเรื่อยๆ ความเชื่อใจและว่าความคาดหวังในตัวพระเอก มันก็ยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ว่าพระเอกมันจะบ่นอะไรออกมา หรือว่าคิดแผนการอะไรออกมา ผมก็ไม่เชื่อใจแม่งอีกแล้ว เพราะเกือบทุกครั้งที่แม่งคิดแผนออกมา แม่งต้องลงเอยที่ความผิดพลาด แล้วก็ต้องให้ใครสักคนมาแก้ไขสิ่งเหล่านั้นแทนเสมอ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมงงมากว่าเขาทำมาทำไม นั่นก็คือการทำให้พระเอกมันเก่งขึ้นในช่วงท้ายๆที่อ่านผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คนดูจะเห็นว่าพระเอกไม่ได้มีพัฒนาการขึ้นเลย แต่พอมาตอนที่สิบสองเนี่ย อยู่ดีๆมันก็เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่หนึ่งไปสองไปสาม แต่เป็นหนึ่งแล้วไปสิบ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าผู้สร้างเขาคิดไม่ออกว่าจะให้พระเอกที่โง่และกากขนาดนี้เอาชนะศัตรูที่เป็นบอสได้ยังไง จึงต้องทำการใส่สูตรโกง ปรับให้พระเอกมันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด เพื่อที่จะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ และแน่นอนผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย เพราะมันดูสิ้นคิดเกินไป และก็ได้แต่สงสัยว่าผู้สร้างเขาคิดวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ออกแล้วเหรอ อย่างต่อมานอกจากความเก่งกาจที่คุณไม่สามารถหาได้จากพระเอกแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่พระเอกแม่งมี นั่นก็คือความโลกสวย นี่คือ Anime ที่พระเอกแม่งโลกสวยเชี่ยๆเหมือนกับว่ามึงเกิดมาทุ่งลาเวนเดอร์โดยเฉพาะ คืออันเนี้ยถ้าผมบอกว่าตัวเองไม่ได้เกลียดก็คงจะเป็นการโกหก เพราะผมโคตรเกลียด Anime ที่ตัวละครโลกสวยเลย คือถ้ามันโลกสวยแบบที่มีพัฒนาการผมก็โอเคนะ อย่างเช่นตอนแรกโคตรเป็นคนดี แต่พอผ่านเรื่องเลวร้ายไปเรื่อยก็เริ่มเปลี่ยนไปใจดีน้อยลง เริ่มไต่ตองมากขึ้น อะไรประมาณเนี้ยผมจะไม่ว่าอะไรเลย แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ไง อย่างที่บอกพระเอกของเรา มันเรียนรู้แบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาทำให้ความโลกสวยของมันน่ะ ตอนแรกเป็นยังไง ตอนหลังมันก็เป็นเหมือนเดิม เผลอๆแม่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เช่นตอนแรกพระเอกของเรามันช่วยเหลือตัวประกอบ เพราะเขาให้เหตุผลว่าผมไม่อยากให้คนอื่นต้องได้รับบาดเจ็บ แต่หลังๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นคนสำคัญพระเอกโดนฆ่า หมู่บ้านโดนบุก แทนที่พระเอกมันจะเริ่มเรียนรู้เริ่มไต่ตอง มันดันเลือกให้กำลังใจแบบโง่ๆ เช่นประมาณว่าเราจะต้องอดทนใช้สันติวิธีไปเจรจาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับ อะไรของแม่งก็ไม่รู้ และยิ่งดูไปเรื่อยตอนท้าย โอ้โห หัวจะปวด สู้กับบอส อุตส่าห์ชนะได้แล้ว พระเอกไม่อยากฆ่า มึงก็น่าจะต่อยให้มันสลบไป ไม่ แม่งเทศนา คือทางฝั่งตัวร้ายอ่ะ แม่งบอกกับพระเอกว่าแกน่ะ เกิดมาในครอบครัวที่ดีเลยนะ ชีวิตดีมากเขาไม่มีทางเข้าใจกูหรอก พระเอกแม่งก็บอก นายน่ะก็แค่หาเหตุผลมารองรับสิ่งที่ตัวเองทำ พยายามหลบหนีจากปัญหา ในขณะที่คนอื่นๆพยายามจะแก้ไขมัน นายน่ะควรที่จะอดทน ไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน เราก็ต้องอดทน อดทนพ่อมึงสิ ที่น่าตลกยิ่งกว่าเลยก็คือ พระเอกของเราแทบไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับตัวร้ายเลย แต่ก็เสือกมาเทศนาให้ฟัง What the fuck ซึ่งซีนเนี้ยในหัวของผมอ่ะคิดเลยว่าถ้าเกิดตัวร้ายมันตาสว่างเพราะคำพูดแค่เนี้ยมันจะเป็น moment ที่โคตรโง่ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นไงเพราะตัวร้ายแม่งก็ไม่ต่างจากคนดู ก็คือคิดเหมือนกันแหละว่าพระเอกมันบ่นหาอะไรของแม่งวะและหลังจากนั้นพอแม่งบ่นเสร็จพระเอกแม่งเดินหันหลังหนีไป ตัวร้ายทำไงตลบหลังสิครับ พระเอกแม่งเกือบตายยังดีที่คนในกลุ่มมาช่วยได้ทัน ไม่อย่างนั้นแม่งตายห่าไปแล้วซึ่งถ้าพระเอกมันตายในซีนนี้จริงๆอ่ะผมจะตบมือให้เลยเพราะว่าแม่งหน้าตายชิบหาย ไม่ยอมคิดหน้าคิดหลังให้ดี เอาแต่โลกสวยไปวันๆ และอีกอย่างหนึ่งที่มันตามมาจากการที่พระเอกในเรื่องมันโลกสวยแบบเกินไป นั่นก็คือ moment ที่คนดูไม่สามารถอินไปกับมันได้ คือในซีนเนี้ยเป็นซีนที่พระเอกโดนหักหลังโดยเพื่อนของตัวเอง ซึ่งเพื่อนมันก็โคตรรู้สึกผิด ก็เลยอยากจะมาขอโทษ แต่แม่งก็กล้าๆกลัวๆพูดติดขัด ก็แม่งจะขอโทษได้ปาไปสองนาที แล้วคนดูแบบเราๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพระเอกมันโลกสวยแค่ไหน ยังไงมันก็ต้องยกโทษให้ และมันก็ใช่เป็นอย่างนั้นจริงๆ พระเอกแม่งบอกไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่นะ ซึ่งมันทำให้ไอ้ซีนที่ควรจะมี impact ทำให้คนดูรู้สึกอินไปกับมัน กลายเป็นซีนที่ผมมองว่าโคตรเสียเวลาชีวิต เพราะรู้อยู่แล้วว่าพระเอกมันจะพูดอะไรออกมา และยังไม่หมด นอกจากความโง่ ความโลกสวย มันก็ยังมีเรื่องของบทบาทที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลย คือ Anime เรื่องนี้มันพยายามนำเสนอพระเอกที่อยู่ในโรงเรียนนินจา แต่ว่าเนื้อหาหลักจริงๆอ่ะ มันจะเกี่ยวกับแก๊งนินจาสองแก๊งที่ต่อสู้กัน ซึ่งกว่าที่พระเอกมันจะได้มีส่วนร่วมกับเนื้อหาหลักจริงๆ มันก็ปาไปเกินครึ่งเรื่องแล้ว และแทนที่พอพระเอกได้มีส่วนร่วมกับเนื้อหาหลัก มันจะช่วยทำให้เนื้อหาน่าสนใจมากขึ้น แต่สภาพมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับก่อนหน้านั้นเลย หรือก็คือไม่ว่า Anime เรื่องนี้มันจะมีพระเอกหรือไม่ เนื้อหาหลักของมันก็ยังสามารถไปต่อได้ เพราะมันมีตัวละครดีๆที่คอยแบกเรื่องราวอยู่ และเผลอๆมันจะสนุกกว่าเดิมด้วยซ้ำถ้าไม่ใส่พระเอกเข้ามา เพราะแม่งเป็นควายและเป็นตัวถ่วงของทีมชิบหาย และอีกเรื่องก็คือการบ่นและก็แหกปากของตัวละครพระเอก โดยในส่วนนี้มันมีแค่เฉพาะ สามสี่ ตอนแรก ตอนหลังๆมันก็ไม่ค่อยบ่นแล้วก็แหกปากแล้ว ก็ถือว่าดีผมชื่นชม แต่เหตุผลที่ผมอยากจะด่าในส่วนนี้ก็เป็นเพราะว่ามันจะมีซีนตบมุกอยู่ โดยซีนตบมุกเนี้ยตัวละครมันก็จะพูดชงมา และพระเอกของเราก็จะต้องบ่นอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการตบมุก แต่ด้วยความที่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ พระเอกมันบ่นมาเยอะแล้ว ประมาณว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งตัวร้าย หรือว่าไอ้เชี่ยนี่จะเข้ามาฆ่ากูปะวะ ที่นี่มันปลอดภัยแน่เหรอวะเนี่ย อะไรพวกเนี้ยทำให้พอถึงซีนที่พระเอกไม่ต้องตบมุกด้วยการบ่นหรือไม่ก็แหกปาก มันก็เลยเป็นซีนที่ผมรู้สึกโคตรกำหมัดและก็โคตรรำคาญ โอเคผมว่าผมจบเรื่องของพระเอกไปแค่นี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจผิดว่าผมเกลียด Anime เรื่องนี้เพราะพระเอกคนเดียวคือจริงๆมันก็ใช่แหละแต่ว่าข้อเสียในส่วนอื่นมันก็มีนั่นก็คือเรื่องของบทบาทตัวละครในส่วนนี้ผมบอกเลยนะหลายๆตัวละครทำออกมาได้ดีมีอดีตที่น่าสนใจและก็มีปมที่น่าค้นหาแต่ว่าเมะมันดันนำเสนอส่วนนี้ออกมาน้อยโคตรๆปมบางอย่างแม่งปูมานานเล่าจบไปหนึ่งนาทีแถมเล่ามาแล้วงงยิ่งกว่าเดิมอีกหรือว่าอดีตของตัวละครบางตัวเช่นตัวร้ายที่แม่งควรจะเล่าออกมาให้มากกว่านี้แต่มันก็ดันเล่าออกมาได้น้อยจนคนดูแทบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เวลาส่วนใหญ่ไปนำเสนอตัวละครพระเอกสเกี้ยงซึ่งผมไม่โอเคเพราะอย่างที่บอกพระเอกมันกากและโง่ไม่มีอะไรดีแต่ตัวละครที่มันดีๆเนี่ยเสือกไม่นำเสนอ เออจะว่าไปพอพูดถึงพระเอกแล้วผมก็เพิ่งคิดได้ก็คือตอนแรกอะผมคิดว่าเรื่องนี้พระเอกของเรามันโง่ชิบหายแต่พอให้ดูไปเรื่อยจริงๆแม่งไม่ใช่ทุกตัวละครในเรื่องนี้มันโง่หมดเลยคือมันโง่ที่ไม่ควรจะโง่อะเหมือนอยู่ดีๆผู้สร้างแม่งก็ดีดสมองของตัวละครเหล่านี้ทิ้งไปอะคือถึงแม้ว่าตัวละครหลายๆตัวมันจะมีความน่าสนใจแต่พอเจอความโง่แบบนี้เข้าไปทีผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นซีนหนึ่งเป็นซีนที่ตัวร้ายมันใส่ร้ายกลุ่มตัวเอกโดยการเอาหลักฐานบางอย่างมายื่นให้กับคนกลางและพอคนกลางเห็นหลักฐานก็โอเคเชื่อแต่ถ้าเกิดว่ามึงใช้สมองคิดหน่อยมึงก็จะรู้ว่าไอ้หลักฐานที่ตัวร้ายเอามาให้ดูอ่ะมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้เพราะ Anime เรื่องนี้มันมีเทคโนโลยีไฮเทคที่โคตรเยอะเลยนะเว้ยมึงสามารถปลอมตัวได้ปลอมเสียงได้แค่การตัดต่อหลักฐานเพื่อใส่ร้ายกลุ่มตัวเอกเนี่ยยังไงมันก็ทำได้อยู่แล้วป่ะแต่ไอ้ตัวละครในเรื่องนี้มันไม่คิดอย่างนั้นไงมันโง่ และที่ผมแปลกใจสุดไปเลยก็คือชุดนินจาที่ไฮเทคขนาดนี้อุปกรณ์ล้ำหน้าขนาดนี้แต่พอตกน้ำแล้วเสือกพัง What the fuck ข้อเสียต่อมานั่นก็คือการที่ Anime มันขาดเสน่ห์ของความเป็นนินจาทั้งที่ Anime มันอะมีการเอาธีมนินจามาใช้แท้แต่ในระหว่างดูเราจะไม่รู้สึกถึงความเป็นนินจาเลยคือถ้าเกิดว่าชื่อเรื่องไม่ได้บอกว่า Anime เรื่องนี้มันคือนินจาผมก็ไม่มีทางรู้อะเพราะความรู้สึกมันเหมือนกับแค่กลุ่มตัวเอกสู้กับผู้ก่อการร้ายไม่มีการใช้ดาบคาตานะไม่มีการไล่คาถาแบบนินจาหรือแม้แต่ดาวกระจายกับคุณไนมันยังแทบไม่ปาใส่กันเลยนั่นแหละครับคือมันน่าเสียดายอุตส่าห์มีธีมเป็นนินจาแท้แต่กลับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ข้อเสียสุดท้ายนั่นก็คือการดำเนินเนื้อเรื่องในส่วนนี้ผมบอกคร่าวๆไปแล้วตอนที่ด่าพระเอกไปก็คือ Anime มันพยายามโฟกัสที่พระเอกทั้งที่เนื้อหาหลักจริงๆมันอยู่อีกที่หนึ่งทำให้การดำเนินเนื้อเรื่องมันจะดูไปช้าในบางทีแถมชวนง่วงในหลายๆครั้งและพอคุณสามารถทนดูได้จนถึงช่วงท้ายเนื้อหาของมันก็จะแอบไปไวจบไวเหตุการณ์ทุกอย่างไวหมดจนในหัวของผมได้แต่ตั้งคำถามว่าสรุปแล้วกูมาดูเรื่องนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคจบมาสรุปโดยรวมกันนี่คือ Anime ที่ทั้งการเดินเนื้อเรื่องบทบาทตัวละครฉากเหตุการณ์ต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างห่วยแต่ผมรับได้หมดเพราะว่าอะไรอะเหรอก็เพราะว่าพระเอกในเรื่องนี้นี่แหละมันคือศูนย์รวมของความส้นตีนใจดีเกินไปโง่ชิบหายอ่อนแอปวกเปียกคิดแผนดีๆไม่เคยออกตัวครั้งที่โผล่มามีแต่สร้างความน่ารำคาญและความน่าเบื่อทำให้ผมลืมข้อเสียทุกอย่างของ Anime ไปเลยเพราะว่าพระเอกแม่งแบกรับทุกอย่างเอาไว้แล้วผมไม่ได้กำลังชมพระเอกแต่อย่างใดนะแค่กำลังจะบอกว่าถ้า Anime เรื่องนี้มันไม่ใส่พระเอกเข้ามาและเอาเวลาไปโฟกัสที่ส่วนอื่นผมเชื่อว่ามันจะเป็น Anime ที่ทำออกมาได้ดีเลย คือตอนนี้มันมีอยู่เหตุผลเดียวที่จะทำให้คุณสามารถสนุกไปกับ Anime เรื่องนี้ได้ ก็คือคุณต้องชอบพระเอกที่กาก โง่ โลกสวย และไร้พัฒนาการ ถ้าคุณชอบอะไรแบบนั้น ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน โอเคครับผม และคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือพูดงงตอนไหน ผมขออภัยไปด้วย ทั้งหมดที่ผมพูดไปเป็นความเป็นส่วนตัว แล้วก็อาจจะอคติเกินไปด้วย ยังไงสำหรับคุณที่ดู Anime เรื่องนี้จบไปแล้ว ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
There are miracles waiting for me on the weather of the road we tread, and this one is one for what will become just a part of me right now, not right now. There are crazy.